โอ้ละน้อ แก้มเอ๋ยแก้มเป็นแวนแก้มอ้ายเป็นแวนเว้าน้ำข้นบ่แมนมันหุ่มเพิ่นย่อตูเป็นจิกูซ้ำตายซ้ายอปีนั่งเข้มไปหาเล่มของเศษไปเป็นเปรตน้ำหีแล้วหนีไปวนกะลีมันโอคักเอาหนีแพ้นอกทำเว้นโลกน้องในกินเอ็นจนไปเจยบ่ปุ่งมึงตายบ่ โอ้ยน้อ นวลเอ้ย แม่นวาน เดี๋ยวนี้ฟังเสียงลมเสยต้องลองอายเอากินเบาน้ำทรายปากปีนแม่ไหลลีนลังแลนเบาบ่เห็นบอลแน่นแป้นกายหลายขอนเมียบ่มีนอนน้ำคุมแต่หัวแลนอย่างทำให้จางใจซ้ำศีลธรรมบ่เตืองต่อขอโทษเด้อมอมอายบ่ไหมสื่อไผทำพระองค์เก่าไว้มันไส้สัวหรือดีไส้มันมีหลายไส้กะลายปลอมทองยอมผู้ไส้ปลอมแปลงหน้าเห็นมาหลายอย่างไส้จังหนึ่งน่ะแม่นไส้ขี่เหล่าเมาไผ่ไหลปูโสแต่ลินบุกบังขี้คูในมะขามหัวซาการงานไฟใดพอดีดีแต่ที่มันได้บ่เสียไปกอดเขาเงาปันไก่ถือก่อนนอนแล้วบ่อิ่มตาไส้หนึ่งหากินเหล้ากินซากินฟินย่ามได้กินแล้วเว้าบ่มีเสาลาสีเงินบ่มีเบิดเกียงเสียงไอ้มันก็คอยปันบักหอยแซ่น้ำบ่มีหน้าทาเงยก็เห็นมาหลายแล้วลุงเอาจะเฝ้าจุ่มบ่แม่นคนบ้านนี่คนขาไฟคมพวกพี่น้องอย่าได้ตื่นตกใจมันแม่นไส้ไก่ไก่ไฟเมืองเขมิ้นพุ่นบุญบ่เหลือจากบ้านการงานบ่เตืองต่อส่วนบ่พอเอิ้นใส่หูนั่นบ่เงียงฟังไส้จังสันจักสิว่าไส้หยังมันแม่นไส้เกเรเฮหูหาลินไส้หนึ่งเสียงทางสางทางหน้าปลูกบ้านปลูกมะเขือพี่ความแสวงไว้ใส่พูนปลูกต้อต้นมะแตงทั่วหัวหอมซ่อมเวลามันเป็นหน่วยมาขายซื้อเหลียวเบิ่งมือถือแบ่งผู้สาวยังถูกเศร้าคำคำเอ้ยคำผู้ได้เป็นจังสันพันแบ่งสิแตงเอายามปลูกเขาสมัดเราลงหน้าหาจกเสียมคอยเตรียมเอากาฝนตกมาเลยหงลงดำน้ำยังก็มีหวังอยากได้บ่ตีหอนและหนาวตีแต่สาวอยากได้ให้เล่นน้ำหลังซ้ำสิหาเงินคำบ่ได้ไปไกลบ้านเฮาทำหน้าขายเข้าสวนปอให้เจ้าใส่ปลูกจัก500ไร่ตีแต่เจ้าขี่ขานใบแบ่งปัญหาขายใส่ใดทำจังสันบ่ได้อยู่เป็นสุขสาวสีมานอนน้ำย่านหำปิ่นเฮือนย่านแต่ขางเฮือนเจ้าหักลงมือเก้าเถื่อผู้สาวเฟือจองข้างเวลาใหญ่อย่างดืนบ่อึดเงินอึดแบ่งแสวงเอาทั้งสอบประกอบอาชีพใดใบแบ่งอังทุง สมกับคนใส่แท้บ่มีแปรปินไปยิ่งได้ได้เป็นผัวย่านแต่หัวยุ่มยุ่มลืมบ้านเกาหลังสีหน้านวลมวนไว้ซะก่อนเท่านั้นนา